เครื่องอัดฉีดนะครับตัวนี้มาใหม่เลยของ STR รุ่นนี้จะมีความพิเศษนะครับสามารถปรับแรงดันก็ได้นะครับผมคุณลูกค้าเวลาล้างรถต้องการจะฉีดหม้อน้ำหรืออินเตอร์นะครับก็ปรับน้ำเบาเพื่อกันรังผึ้งล้มได้นะครับและที่สำคัญตัวนี้สามารถเอาไปล้างแอร์ได้นะครับล้างรังผึ้งแอร์และคอยล์ร้อนได้เพราะสามารถปรับแรงดันให้เบาได้นะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของ STR นะครับที่ทางร้านเรานำมารีวิวตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานได้ถึง 3 ระบบและที่พิเศษที่เพิ่มเติมมานะครับเครื่องตัวนี้สามารถปรับแรงดันได้นะครับคุณลูกค้าสามารถหมุนปรับเป็นน้ำแรงหรือน้ำเบาก็ได้นะครับผม อุปกรณ์การใช้งานก็มีให้พร้อมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนนะครับปืนสั้นและมีแกนต่อเพิ่มให้อีก2อันนะครับคุณลูกค้าสามารถจะเป็นต่อเป็นปืนกลางก็ได้นะครับเหลือ2ท่อนประกบกันก็จะเป็นปืนยาวนะครับเหมือนตามต้นที่รีวิวฉีดพื้นให้ดูนะครับเวลาเป็นปืนยาวก็ฉีดสบายไม่ต้องก้มให้ปวดหลังนะครับ ส่วนสายอัดฉีดก็จะเป็นไฮดรอลิกตัวหนาเลยนะครับหนาสุดในท้องตลาดยาว10 เมตรตัวนี้คงทนนะครับงอนะฮะ ปลายจะไม่พับบี้เลยนะครับผมกับของแถมที่แถมให้ทั้งสายทั้งปืนนะฮะ แล้วก็จะมีสายดูดน้ำจากถังแถมให้ กระป๋องพ่นโฟมสวมปลายปืนนะครับกรองสิ่งสกปรกข้อต่อ2อันนะครับและก็ตรงนี้เป็นข้อควรระวังวิธีการใช้งานนะครับอ่านก่อนใช้งานนะครับกับชุดสุดคุ้มเลยนะครับเครื่องฉีดน้ำตัวนี้ ส่วนราคาสินค้าช่วงเปิดตัวก็ไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่ 2,390 บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ แจ้งเตือนคุณลูกค้าเพิ่มเติมอีก2ข้อนะครับฟังดีๆนะครับ สินค้าของเราถ้าคุณลูกค้าสนใจสั่งซื้อไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะครับของถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงินนะครับผมเดี๋ยวนี้ชอบมีมิจฉาชีพแอบอ้างให้โอนเงินนะครับและมิจฉาชีพรูปแบบที่2นะครับที่เพิ่มมาใหม่ก็คือจะติดต่อคุณลูกค้าแอบอ้างว่าสินค้า STR หมดเอาเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งได้ไหมอย่าได้หลงเชื่อนะครับพวกนั้นคือพวกหลอกลวงนะครับสินค้าต้องเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวลองดูรีวิวการใช้งานล้างรถดูกันเลยนะครับ เครื่องฉีดน้ำตัวนี้นะครับใช้งานได้ถึง3ระบบก็คือต่อตรงจากก๊อกก็ได้ดูดน้ำจากถังและปั่นโฟมล้างรถได้ในตัวตอนนี้เราทดสอบต่อตรงก่อนนะครับระบบที่1ตัวนี้เป็นตัดออโต้นะครับคุณลูกค้าถ้าไม่กดปืนเครื่องก็จะหยุดทำงานประหยัดไฟนะครับปลายปืนถ้าเราหมุนก็จะเป็นน้ำกระจายนะครับ อันนี้เราทดสอบระบบที่2นะครับก็คือดูดน้ำจากถังตรงนี้จะได้ความสะดวกสบายนะครับไม่ต้องลากสายยางมา จะมีสายแถมให้ในชุดแล้วก็ถังรองน้ำดูดนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลย เนี่ยนะครับผมแล้วก็กระป๋องโฟมนะครับที่แถมให้นะครับผมตัวนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับผสมโฟมในน้ำยาเข้าไปแล้วก็สวมปลายปืนแล้วก็จะฉีดเป็นโฟมเลยฮะ นะครับถ้าเราเอากระป๋องออกนะครับผม ก็จะกลายเป็นน้ำเปล่า เนี่ยนะครับผมง่ายดายเลยนะครับแต่ถ้าคุณลูกค้ารู้สึกว่าเราต้องล้างรถกระบะและรถเก๋งกลัวน้ำยาจะหมดไฟหมดไวนะครับเราก็ใช้ระบบที่3ของตัวเครื่องเขานะครับทำโฟมวิธีการทำก็สายที่ดูดน้ำนะฮะ จุ่มลงในถังที่เราผสมน้ำยาไว้แล้วเราก็ฉีดไล่น้ำเปล่าออกก่อน นะครับผมแค่นี้โฟมก็มาแล้วนะครับสะดวกสบายถ้าเอาไปจุ่มน้ำเปล่าก็จะเป็นน้ำเปล่าเหมือนเดิมนะครับก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับกับเครื่องอัดฉีดตัวนี้ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับสวัสดีครับ